และคลิปนี้เราจะมาอัปเดตการกราฟด้วยตอเปเรสเกีย พร้อมทั้งวิธีการรดน้ำดูแลหลังจากการกราฟเสร็จจะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ นี่คือโลบิเวียแคคตัสที่เรากราฟบนตอเปเรสเกีย ผ่านไป 2 อาทิตย์หลังจากวันที่เรากราฟก็สามารถเปิดถุงออกได้แล้วค่ะ ตอที่กราฟหน่อติดแล้วก็จะมีลักษณะอย่างที่เพื่อนๆเห็น หน่อหรือว่าต้นอ่อนที่เรานำมากราฟนะคะ ก็จะสมบูรณ์แบบนี้ ไม่เหี่ยวไม่แห้งหรือไม่เน่าลงไปค่ะ หรือบางท่านอาจจะนำถุงออกตั้งแต่ 1 อาทิตย์ก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวนกเองก็ 2 อาทิตย์หลังจากที่เรากราฟ ก็จะดึงถุงออกแบบนี้นะคะ ต้นอ่อนที่อยู่บนตอกราฟนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่า นี่คือต้นกล้าที่เราเพาะเมล็ดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วนำมาขึ้นตอกราฟตอเปเรสเกีย ส่วนตัวนกนะคะสำหรับตอเปเรสเกียเนี่ยก็เหมาะสมกับการที่เราจะนำมากราฟต้นอ่อนที่สุดแล้วค่ะ แต่ข้อเสียของตอเปเรสเกียก็คือมักจะมีหน่อแตกยอดออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นยอดของเปเรสเกียเองเป็นปกติ หน่อที่เรากราฟแล้วติดนะคะ ก็จะเริ่มเติบโตมาอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ จากวันแรกๆที่เรานำมากราฟเป็นต้นกล้าเล็กๆนะคะ ตอนนี้เริ่มโตแล้วก็ปองออกข้างแล้วค่ะเพื่อนๆ แน่นอนว่าเขามีคู่แข่งในการดูดสารอาหารนะคะ นั่นก็คือหน่อของตอเปเรสเกีย เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะนำเขาออกมาเพื่อจะได้ไม่โตแข่งกับหน่อที่เรากราฟไว้ หรือว่าต้นกล้าที่เรากราฟไว้บนตอเปเรสเกียค่ะ วิธีการนำหน่อเปเรสเกียออกนะคะ เราก็ใช้มือเด็ดก็ได้ แต่นกแนะนำให้ใช้มีดคมๆ อย่างเช่นใบมีดโกนแบบนี้ค่ะ ต้องเอาออกนะคะ ไม่งั้นหน่อหรือว่าต้นอ่อนที่เรากราฟบนเปเรสเกียจะโตช้า ต้องตัดออกให้สั้นที่สุดค่ะ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้ใบมีดโดนต้นกล้าที่อยู่บนตอค่ะ เพียงแค่ 2 อาทิตย์นะคะ หน่อหรือว่าเขาเรียกว่ายอดของเปเรสเกียนะคะ ก็โตอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องหมั่นมาตัดออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นต้นกล้าหรือว่าหน่อที่เรานำมากราฟบนตอจะโตช้ามากๆ อันนี้นกขอย้ำเลยนะคะ ควรจะต้องเอาออกค่ะ ตอเปเรสเกียนะคะ เขาจะมีหนามเล็กๆอยู่ใต้ใบตรงโคนใบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราตัดหรือว่าเราทำอะไรกับตอเนี่ย เราจะต้องระมัดระวังมากๆ เพราะว่าหนามเนี่ยสลัดติดเนื้อเรามาได้อย่างเร็วเลยนะคะเพื่อนๆ ควรที่จะระมัดระวังหรือใส่ถุงมือได้ก็จะดีค่ะ มีดก็ควรที่จะเป็นมีดที่คมค่ะ จะได้ตัดทีเดียวแล้วหลุดออกไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะต้องเล็มเมื่อเราเห็นว่ามียอดอ่อนขึ้นมาแย่งการเจริญเติบโตของ หัวไม้ที่อยู่ด้านบนค่ะ ข้อดีของตอเปเรสเกียนะคะ อย่างแรกเลยคือง่าย แล้วก็เหมาะกับการกราฟต้นอ่อนหรือต้นกล้าที่เรา เพาะใหม่ๆนะคะ เพื่อที่เราจะเร่งการเจริญเติบโตของต้นกล้านั่นเอง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตอที่ราคาไม่แพง แล้วก็โรคภัยไม่ค่อยมีด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีแมลงมารบกวนน้อยด้วยนะคะ ก็เหมาะกับการที่เราจะนำมากราฟ แต่ก็ต้องยกเว้นให้กับหอยทากนะคะ ต้นนี้หอยทากชอบมาก เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะวางไว้ที่พื้น ควรที่จะยกให้สูงจากพื้นขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้านะคะ ที่เรากราฟไม่ติดก็จะฝ่อแบบนี้ค่ะ ส่วนต้นที่ติดนะคะ เราจะเห็นได้ชัดในการเจริญเติบโตของเขาขึ้นมาหลังจาก 2 อาทิตย์เนี่ยก็โตเร็วเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ก็มีบ้างนะคะที่เราจะกราฟติดหรือไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอันไหนที่กราฟไม่ติดเราก็สามารถกลับมากราฟใหม่ได้ค่ะเพื่อนๆ แต่เราก็จะเสียต้นกล้าไป แต่ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ รอบนี้นะคะก็มีฝ่อไป1ต้นสำหรับ 24 ต้นที่เรากราฟ การรดน้ำหลังจากการกราฟนะคะ ก็จะไม่รดน้ำจากด้านบน แต่ก็สามารถรดได้ แต่เราไม่ควรให้น้ำกระเด็นโดนหัวไม้ เพราะฉะนั้น เราก็รดแบบนี้ค่ะ นำน้ำใส่ภาชนะใส่น้ำจะเป็นกะละมังหรือว่า เป็นกระบะสี่เหลี่ยมแบบนกก็ได้นะคะ วางลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีถาดหลุมก็สามารถวางลงไปทั้งกระถางได้เลยค่ะ เราก็สามารถรดจากด้านบนก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้ารดแบบนี้ก็สามารถวางไว้ได้เลยก็จะสะดวกกว่า การให้น้ำก็ท่วมประมาณเกือบถึงครึ่งกระถางค่ะ แช่ประมาณ 10-15 นาทีพอค่ะเพื่อน เราจะรดน้ำทุก 3 วันครั้ง 4 วันครั้งก็ได้นะคะ ตอพวกนี้จะทนต่อน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวการเน่า ไม่ต้องรอดินแห้งค่ะ ตำแหน่งการตั้งวางก็จะวางไว้ในที่ที่ แดดรำไรค่ะ ก็คือเราจะใช้สแลน ลดแสงลง 50% ก่อนนะคะ เพราะว่า กล้าที่อยู่บนตอยังอ่อนมากๆค่ะ อันนี้เป็นยอดที่เราตัดออกมาเมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปปักชำต่อก็ได้นะคะ แบบนี้อีกนิดเดียวก็โตค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจากนี้สัก 2-3 เดือนนะคะ นกจะมาอัปเดตเจ้าถาดนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็เสนอแนะหรือว่านำเสนอมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ พบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ